ค่า BUN แล้วก็ค่า creatinine นะคะในผลเลือดของเราว่าเป็นตัวที่บอกอะไรกับเรา สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะในคลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับค่า BUN แล้วก็ค่า creatinine นะคะในผลเลือดของเราว่าเป็นตัวที่บอกอะไรกับเรา เริ่มที่ตัวแรกนะคะก็คือค่า BUN ค่ะหรือชื่อเต็มๆก็คือ blood urea nitrogen ก็จะเป็นค่าที่ใช้วัดปริมาณนะคะไนโตรเจนที่อยู่ในเลือดของเรา ซึ่งไนโตรเจนนะคะก็เกิดจากการสลายโปรตีนที่เราทานเข้าไป ถ้าไตของเรากรองได้น้อยลงลดลงนะคะยูเรียก็จะคั่งอยู่ในเลือดทำให้ค่า BUN สูงขึ้นมาได้ ค่า BUN ปกติจะอยู่ที่ประมาณ 10-20 มิลลิกรัมนะคะ per เดซิลิตรค่าปกติอาจจะแตกต่างกันได้ตามแต่ละห้องแลบถ้าให้ชัวร์ก็ดูในใบผลเลือดของเราว่าเกณฑ์ปกติอยู่ในเกณฑ์ไหน ค่า BUN จะเป็นค่าที่ไม่ค่อยคงที่ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วย อย่างเช่น ถ้าเราดื่มน้ำน้อยจนเกินไป จนร่างกายขาดน้ำหรือกินโปรตีนในปริมาณที่มากจนเกินไป หรืออาจจะใช้ยาบางตัวบางชนิดที่ทำให้ BUN นะคะอาจจะสูงขึ้นได้ ตัวที่ 2 ก็คือค่า creatinine หรือตัวย่อ CRE ในผลเลือดนะคะ เป็นของเสียที่ได้จากการใช้งานนะคะของกล้ามเนื้อที่ไตของเรากรองแล้วก็ขับทิ้งไปกับปัสสาวะในปริมาณที่คงที่ในแต่ละวัน ถ้าไตของเรากรองได้ไม่ดีนะคะ กรองได้ลดลงค่า creatinine ในเลือดก็จะสูงขึ้นได้ ซึ่งค่า creatinine ปกตินะคะจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 1.2 มิลลิกรัม per เดซิลิตร อย่างที่บอกไปนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันได้ในแต่ละห้องแลบค่า creatinine ตัวนี้นะคะ เขาจะใช้ในการคำนวณค่าอัตราการกรองของไตหรือ eGFR ถ้า creatinine สูง eGFR ก็จะลดลงไปด้วย ใครที่ต้องการนะคะดูแลค่า BUN แล้วก็ค่า creatinine ในเลือดเพื่อที่จะชะลอไตเสื่อม ก็แนะนำเลยว่าให้ลดการทานเนื้อสัตว์สีแดงอย่างเนื้อวัว เนื้อหมู เพราะว่าจะเป็นแหล่งของ creatinine ค่ะ แล้วก็ปรับการทานนะคะ เลือกเป็นเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่าย ไขมันต่ำ ย่อยแล้วได้ของเสียน้อย อย่างเช่น ไข่ขาว เนื้อปลาสีขาว อกสันในไก่ หรือกุ้งนะคะ เป็นต้น แล้วก็จำกัดปริมาณการทานตามระยะไตด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นโปรตีนที่ดีย่อยง่ายของเสียน้อย แต่ถ้ากินเยอะจนเกินไป ก็จะได้ของเสียเยอะเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ หากไม่ได้มีข้อจำกัด หรือมีโรคที่ต้องจำกัดน้ำนะคะ แนะนำว่าให้ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วย เพราะว่าน้ำนะคะจะช่วยให้ร่างกายของเราช่วยไตของเรากำจัดของเสียได้ดีขึ้นค่ะ และถ้าหากใครนะคะกำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลการทำงานของไต ตับ ตับอ่อน ก็อยากจะแนะนำยูมิตัวนี้เลย เป็นอาหารเสริมนะคะที่อยู่ในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาผ่านอย.ในไทยค่ะ ยูมิจะมีฟูคอยแดน ซึ่งสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล ช่วยสนับสนุนนะคะการทำงานของไต ตับ ตับอ่อน หากใครสนใจยูมิต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ปรึกษาเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ